สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศนะครับ พี่น้องผู้ใช้แรงงาน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้อง ทุกสาขาอาชีพแหละครับ เป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องผู้หาเงินหาคำ ให้โชคมันหมานสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ลุงอ้วนมายามบ้านท่ง เพิ่นนอนนาพี่น้อง โอ้ บ่ได้มาแวะจักเทื่อ เพิ่นมีส่ำเถียงนาส่ำเถียงบ้านตัวนี้ ส่ำเฮือนส่ำซานหมดตัวนี้ อยู่บ้านอยู่ไฮ่อยู่นานี่ มาเยี่ยมยามคอกงัวประธาน อสม. พี่น้อง โอ้ เพิ่นอยู่คอกงัวเพิ่น พ่อบ้านเพิ่นไปใช้แรงงานต่างดินแดนทางเมืองนอกเมืองนาคือกันเด้ ประธาน อสม. ก็ได้ มาขออนุญาตถ่ายทำเพิ่น เพิ่นเอาเวลาใดไปตรวจลูกน้ำยุงลายให้ไทบ้านบุ ประธาน อสม. โอ้ เพิ่นลักมีงัวอยู่ตัวนี่ บ้านเมืองมันเทขายออก เจ้าของซื้องัวมาไว้ตัวนี้ โอ้ เพิ่นเฮ็ดหลายอย่างตัวนี้แหม ไฟเพิ่นไหม้ทางนี้ อ๋อ อีหล่าอย่าตื่นนะถ่วงเด้อ มื้อนี้ลุงอ้วนมาเยี่ยมยามพี่น้องไทบ้าน พี่น้อง พีละพิกัดบ้านห้วยคู หมู่ 14 ตำบลนาหนัง โพนพิสัย หนองคาย ประธาน อสม. สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ ประธาน อสม. คนสวย เฮ็ดหยังล่ะเนี่ย
กำลังให้อาหารงัวจ้า
น่ะหยังเนาะ ส่วนผสมแน่นี่คือ บำรุงแต่เช้าเห็นเนาะ
มีฮำ โอ้ มีหัวอาหาร
พวกน่ะ ให้กินอันนี้ติยามมื้อเช้าอะ
จ้า อันนี้ละ ตอนนี้มันบ่มีหญ้าก็ได้ให้กินแบบนี้
โอ้ กากน้ำตาล
จ้า
ใส่เฟียงแห้ง
ใส่เฟียงแห้ง
โอ้ เพิ่นสิหวานแน่เนาะ เพราะเพิ่นตุ้ยสตัวเลยไปงัวไหม จักตัวละงัวเนี่ย
มีเจ็ดตัวจ้า
โอ้ งัวเจ็ดตัว พี่น้องเอ้ย
มีส่ำนี้ล่ะ เลี้ยงหลายบ่ได้ มันบ่มีหญ้า มันบ่มีพื้นที่
เริ่มหัวกะเลี้ยงเหมือนก็เฮ็ดคอกเฮ็ดฟาร์มใหม่ๆอยู่นี่
หัวกะเลี้ยงเลย 2 ปีนี่ล่ะ
2 ปี โอ้ ตะกี้เพิ่นเฮ็ด
จ้า
คุณคอกเก่าเพิ่น
มีคอกเก่านี่
เออ บัดนี้เพิ่นขยายออกอีกพี่น้อง คอกบ้านๆ ราคาหมื่นนี่ล่ะ เฮ็ดแบบประหยัด เพิ่นบ่ได้ใส่โครงเหล็กโครงนั่นนั่นไม้ยูคาเฮานี่ละ โอ้ เข้าท่าเว้ย สถานที่กว้างขวางพี่น้อง หม่องตั้งคอกตั้งฟาร์มก็ได้ บรรยากาศร่มรื่น ไปใกล้ทางพุ่นบ่ได้พี่น้อง เสียงเพลง ทั้งเสียงเพลงเสียงลำอยู่ในบ้าน หอกระจายข่าวทั้งเสียงเปิดเพลงอยู่เถียงไฮ่เถียงนาเพิ่น อันยูทูบกับเสียงเพลงเสียงลำบ่ถืกกันปานใดเด้ <laughs> ก็เลยหลบเลี่ยงมาทางพี้ โอ้ งัวเพิ่นมีเจ็ดโต พอคุ้มฝูงก็มีตัวนี่ พ่อบ้านเพิ่นไปใส่แรงงานพุ้นละ ทางประเทศอิสราเอลพุ้นละพี่น้อง ไปรอบสอง เป็นไงผู้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานต่างดินแดนน่ะ เออ พอได้ใส่นำอยู่ ใกล้ดอกเดี๋ยวนี้เขาเจ้าเซารบเซานั่นกันละติ พักรบละติ ไปอยู่เมืองไหนล่ะ เขตไหนล่ะ
อยู่ภาคกลาง
โอ้ ภาคกลาง ปล่อยไปนำหมู่นี่ติงัว
ฮะ
ปล่อยไปนำหมู่นี่ติงัว
ปล่อยไปนำหมู่นี่แล้ว
เออ
มันแล้งปานใด ปล่อยไปพอได้ย่างแล้วก็จักหน่อยก็เอาขึ้นมากินนี่ละ
ปลูกฮอดอ้อย อ้อยก็ปลูก ข้าวโพดก็ปลูกบ่ เออ มันเอาสุอย่างตัวนี้ไป ใส่แต่เงินผัวก็บ่ว่าใส่อยู่บ่ คือได้เฮ็ดหลายอันหลายอย่างแท้
เอาอยากเฮ็ด
โอ้ คนอยากเฮ็ด คนขยัน
จ้า อยู่ซื่อๆหลาย
เออ อยู่ซื่อก็สิเป็นรอย
จ้า
เออ
ก็อยากเฮ็ดปลูกไว้พอได้กินหั่นละ ต้นมันก็เห็นงัว เด้ เขาก็กินจังซี่ละ
อันนั้นบ้านเมืองเพิ่นเทขายออก เจ้าของคือมีแต่ซื้อเข้ามาถึงว่ามันเป็นจังได
เอาพอได้ขี้มันใส่ไฮ่ใส่นา
โอ้ อาศัยเอาขี้มัน
จ้า
เออ พอได้เฮ็ดฝุ่น
จ้า
เฮ็ดปุ๋ย
ปุ๋ย
เห็นแต่ผู้ใดก็มีแต่บอกกันเปิดราคาขายให้ ขายออก ผู้นี้เพิ่นนั่นประธาน อสม. เพิ่นขยันพี่น้อง เพิ่นซื้อเข้ามาเลี้ยงอย่างเดียว ผู้ใดสิขายงัวบอกเพิ่นเด้อ เพิ่นรับซื้ออีกอยู่เพิ่นว่า <laughs> คนไข้แน่เป็นสิละ พอได้จับได้บายเพิ่นว่า
เลี้ยงไปซะละ
โอ้ อันนี้เพิ่นเป็นเวียกเป็นงานไปแล้วพ่อพันธุ์นี่
บ่
เออ เพิ่นได้จักปีนี่
ได้ปีกว่า
ปีกว่าบ่ โอ้ กินเฟี้ยงซึ่งสิก็อยู่ว่ามันกินดีตัวแล้วเนาะสิหวานได้เนาะ
มันกินดีแล้ว มันบ่ใส่จัง
ใส่ห้ำกับฮะ
บ่ใส่หยังก็กิน
โอ้บ่ใส่หยังก็กิน
แม่น
เออก็อยากเสริมให้ซื้อติ
เสริมให้เขาซื่อๆ คือเขากินเขาบ่มีผงชูรสล่ะ
บ่
คันบ่มีผงชูรสหลายมันก็บ่แซ่บเนาะ
บ่แซ่บโอ้
ให้เขากินแน่ อาทิตย์หนึ่งสองเที่ยสามเที่ยนี่ละบ่ได้ให้กินตลอดเด้
โอ้บ่อยากซื้อมาตื่มอีกติงัว งัวถือกถือกตัวนี้
โอ้ยมันเลี้ยงบ่ไหวนี่แล้ว
บ่
แล้วผู้เดียวเนาะพอเลี้ยงอยากได้มันก็อยากได้อยู่หั่นแหละ
บ่
นี่พอเก้าออกนี่
บ่
ออกได้ 2 อาทิตย์
ออกได้ยังมือแล้ว
ได้ 2 อาทิตย์
2 อาทิตย์แล้ว
จ้ะ
ตัวผู้ตัวเมียล่ะ
ตัวพ่อพันธุ์นี่ละ
ได้อันพ่อพันธุ์ใส่มาผสม
เอามาน้ำปูบักโบนี่เห็นไหม
โอ้ โอ้บักกันหัวรุ่นน่ะนะ
จ้ะ
โอ้เพิ่นได้งัวปูมาทับ
งัวปู
เพิ่นยังจักตัวแล้วของมันพ่อใหญ่อันนั้นงัวเพิ่น
จังว่าบ่ได้ไปพุ่นโดนแล้วมันยังจักตัวบ่แม่นห้าหกตัวเพิ่นจงไว้นะเพิ่นเอาเปลี่ยนออกเรื่อยเนาะ
บ่ บ่ โอ้เพิ่นหัวกระคอดตัวนี้ให้ได้พ่อเดือนน้องเห็นบ่
เออ บ่ตัวใหญ่
โอ้สมบูรณ์ดีอยู่
อืม
เลี้ยงงัวแพอยู่ตัวนี้เอามาแป๊บเอามาแป๊บเดียวก็ได้ออกลูกออกเต้าให้แล้ว
แม่นใครแน่อยู่ดอก
ผู้ใดแน่เอามานอนให้นอนหน้านำขึ้นหลายคนแท้
ที่หาหลังคานี่ล่ะ
โอ้เจ้าน้อยก็มีฟืนมีไฟเข้ามาตัวนี้เฮ้ยต่อเข้ามาแล้ว
ไฟนี่ติดต่อแล้วเดี๋ยวจะเขามาติดตั้งให้
ว่า แม่นบัดนี้ก็สิมีโทรทัศน์พัดลมก็ทยอยออกมาตัวนี้
ไม่ติดแอร์ไปแล้วนอนหน้าไปละ
โอ้นอนหน้าติดแอร์เสื้อเอ็นติ
เออเขาว่าภายในเดือนสิ้นเดือนนี่ละ
ค่าเธอไปใส่อะไรแต่เก่าคือหลายแท้อสมท่านประธาน
นี่นี่
ฮะ
นี่นี่อันนี้กิน
แต่เก่าคือนอนไงเตรียมคู่อากลากอยู่ไปให้ได้เบิดโอ้
บัดนี้ว่าสิขยายไม่อยู่ว่าสิ
มาเลี้ยงงัวแล้วค่ากระดับแนวพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าแล้วจักไก่
แวะมามาสิมาเบิ่งค่าไงนะเพิ่นไปปลูกว่าซั่นโอ้ยงัวกินเกลี้ยงตับเลย
กินยังล่ะมองใดเฮาแพงมันยังไปกินดี
โอ้พ่อใหญ่เฒ่าก็อยู่ในบ้านวานพาลูกพาหลานมาตั้งบ้านใหม่อยู่ไฮ่อยู่นาโอ้
มักนะมีแต่ลูกแต่เต้าล่ะออกมา
เออแต่ลูกตาเต้ามื้อนี้ฟ้ามาส้มทงพี่น้องส้มทงมื้อนี้มันมาพากันมาอยู่ไฮ่อยู่นาคุ้มทั้งพี่ว่าเราฝากกับลูกอ้วนฮะโอ้กระโพดก็งามติทางบุญเป็นอ้อยพี่น้องหุ่นอ้อยอยู่หัวหน้าพุ่นเออผู้ใดก่อน
ไม่ใช่ไข่เดือนนะ
ว่าอยู่เถียงหน้าแล้วพุ่นบ่
เออนี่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 เดี๋ยวเห็นอยู่นี่
ไหนอ่ะ
นั่นน่ะเดี๋ยวพูดว่าอยู่น่ะ
โอ้เดี๋ยวดิไปพาไปเบิ่งเถาแก่ข้าวโพดพี่น้อง
เออพาไปเบิ่งเขา
เบิ่งขวากงัวฟาร์มงัวแล้วเดี๋ยวดิไปเบิ่งข้าวโพดบาดนี่มาเยี่ยมยามสวนข้าวโพดพญาไทยพี่น้องปีลาพิกัดบ้านหน่วยคู่หมู่14หน้าหนังพ้นพิสัยหนองคาย ผู้เพิ่นเฮ็ดเกษตร ประสบความสำเร็จ หลังจากแล้วไฮ่แล้วนา มันจั่งเฮ็ดอ้อยเฮ็ดข้าวโพดไปไทย มึงดูสวนข้าวโพดเพิ่น อ๋อ มันใส่จั่งใดมางาม เดี๋ยวสิพาไปถามสูตรปลูกข้าวโพด มันจักหน่อยมันก็เป็นเงินอีกตัวนี่
สามหุ่นแล้วเด้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อใหญ่ไทยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ เกษตรตัวยง ขายเบิดแล้งเบิดฝนเบิดปี
ครับ
ดีกว่าเฮ็ดนาบ่เฮ็ดข้าวโพดอะ
ขายพออยู่ครับ แต่ว่ามัน
<laughs> คือคนละอย่าง
คนละอย่าง มันได้แล่นขาย
โอ้ย
เฮาขายเองอะเนาะ ผู้รับก็บ่อึดดอก
ว่า
ครับ
ผู้รับก็บ่อึดดอก แต่ว่ามันบ่ได้ดีเท่าเฮาไปส่งบ่
เฮา
ไปขายเองบ่
ครับ เฮาก็เฮ็ดบ่หลายจังซี่ล่ะ เอาไปมื้อละ 1,000 กว่าบาท 2,000 ได้อยู่
อันนี้ชุดใดนี่ เนี่ย
ชุดที่ 5 ครับ
โอ้
นั่นผู้พุ่นทางพุ่น อยู่ฟากเลาะกระท่อมน้อยหลังนั่น
ปีนี้ชุดนี้ชุดที่ 5 แล้ว
ครับผม
โอ้
ตกอยู่หั่นสามชุดได้อยู่วาง 20,000 กว่าแน่
ปลูกเทื่อหลายปานใด เทื่อจักไร่นี่ จักงานนี่
มันเป็นใน 4 ขีดครับ
อันนี้
ปลูกบ่หลาย
กำลังเอาหญ้าอยู่นี่ พองานบ่นี่ ประมาณงานหนึ่งบ่
อยู่วางนี่แหละครับ
อันนั้นตัวชุดนั้น
ตัวนั้นชุดไง
โอ้ เป็นพักคนละพักอยู่นะ
คนละพักเป็นชั้นๆ นะ เขากะว่าขายพอดีนะครับ กะว่าขายชุดนี้เบิด ชุดนั้นก็จะซ้อนซ้อนขึ้นมาจังซี่นะ
เพิ่นเฮ็ดแต่ข้าวโพดขายเด้พี่น้อง พ่อใหญ่ไทยนี่
ค่านั่น
เออ หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นก็บ่ว่าแต่เก็บเกี่ยวดอก ว่ายามฝนมันก็ปลูกอยู่เพราะปานนั้น
ครับ
เพิ่นฮู้จัก
ปลูกรวด
ฮู้จักช่วง ฮู้จักเวลา ฮู้จักจังหวะ
ครับ อันนี้
โอ้
สิลงมาอยู่ทางอันเดียว สิว่ากะว่าใช้สงกรานต์สักสามหุ่น สามรุ่น
หน้าฝนมันต่ำบ่แถวนี้ ได้ปลูกบ่นี่
บ่ครับ หน้าฝนปลูกบ่ได้
เออ เฮ็ดนาเฮ็ดข้าว
ครับ ปลูกได้แต่ช่วงระยะอัน
เทิงพุ่นน่ะ
พฤษภา อันกรกฎาสิงหามามันบ่ได้
อันนี้เขาเอิ้นพันธุ์อีหยังนี่พ่อใหญ่ไทย
แต้มชมพูครับ
แป้งชมพู
แต้ม
ฮะ
แต้มชมพู
แต้มชมพู
ครับผม
บ่แม่นแต้มม่วงกันบ่
ครับ มื้อนี้แซ่บกว่า มันสิบ่แข็ง
ว่า
เก็บแก่เก็บเหลืองได้
ลุงอ้วนก็ปลูกคือกันเด้อพี่น้อง ข้าวโพด แต่ว่าบ่จักพันธุ์นั้นพันธุ์นี้ดอก เพิ่นว่าข้าวโพดเหนียว <laughs> ก็มาปลูกโลด โอ้ย จักก็เป็นพ่อปานใดเอาโลด
มื้อนี้เห็นเดิน
เออ แม่น
ว่าเจ้าปลูกหยังพ่อใหญ่ไทยเนาะ แต้มชมพู
แต้มชมพูติ
ปลูกเผาๆ แหม เผาๆ มันบ่ทอมื้อนี้ดอก
เออ อันนี้ขีดจังได๋ โลจังได๋นี่ ในมันน่ะ
680 ครับ
กิโลหนึ่งน่ะ
ครับผม
680 บาท อันนั้นกิโลหนึ่งเขาปลูกได้พอไร่บ่
บ่ครับ มัน
มันงานบ่
สามงาน
โอ้ สามงาน
สามงาน สองงานนี่แหละ นี่
ปลูกระยะส่ำนี่เหรอติ
ขีดครับ 4 ขีดนี่
4 ขีดบ่นี่
ครับ
ประมาณงานหนึ่ง 4 ขีด ปานว่าอันนั่นไว้แทน มีต้นละ กอละสองต้น สองต้น
ครับ ใส่สองเลย
ใส่สองบ่
ครับ อันนั้นก็มีหนึ่ง มันก็ตาย
โอ้ แสดงว่าใส่ปุ๋ยฉีดยาได้อยู่นี่เนาะ
ครับ
อันนี้กบครั้งสุดท้ายบ่ เฮ้ย จังไดนี่กบร่องนี่
ครับครั้งสุดท้าย
โอ้ กบร่องพี่น้อง ต้องกบร่องพร้อม
มันค่อยหญ้าบ่ขึ้น มาบ่กบเฮาใส่จังซี่ปล่อยหญ้า
ไอ้น้ำใส่มาใส่บ่นี่
เพิ่นครับ น้ำ
น้ำบาดาลบ่
น้ำบาดาลโซลาร์เซลล์
โอ้
ปล่อยไหลเตินๆ เบิดมื้อ
โอ้ มันก็บ่ได้ใส่ระบบน้ำหยดตัวนี้เนาะ
ครับ
เฮ็ดแบบนี้ดีกว่าบ่
แต่มันบ่มีหรอกครับ
<laughs>
ของมีจังได๋เอา
เออ เอาซั่นละติ ครับ เออ โอ้ น้ำหยดเฮาก็สิลื้อสายเลี้ยงคือเก่าหั่นล่ะ
ครับ ปล่อยตามก็ยังเจ้าของมี ตามแต่ก็ตามมีเนาะ
เออ บ่ ว้าย มันตามเกิดตามมี ผู้มันเคยเฮ็ดพี่น้องเอ้ย มันก็
พอหาทุนใส่เจ้าของนะ
ผลลัพธ์ออกมามันก็งาม ต้นข้าวโพดก็ได้เสมอกันเป็นลูกแม่เดียวกันปะ โอ้ อันนี้ชุดหาแล้วตินี่
ครับผม
แต่ขายอยู่นี่
ครับผม บางอันที่บางย้ายเขียน เออ หลาย ต้มจุ่มหมูกิน
พันธุ์เดียวกันนี่ติ
พันธุ์เดียวกันมาปลูก <laughs> พันธุ์เดียว
เออ
มาปลูกพันธุ์อื่น
ปลูกแต่ข้าวโพดอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย เห็นไผไทยเราปลูกนี่แต่ได้เท่าใดมา โอ้ย ออกแต่ละชุดนี่ได้บ่หมื่นสองหมื่นบ่
คัน 4 ขีดได้อยู่ 7-8 พันครับ 4 ขีด
ใน 4 ขีด
ครับ
ได้โลด 8,000
ครับ พัน 9,000 พุ่นล่ะ
เฮากะได้อยู่แม่นบ่
ครับ
ประมาณ 7-8 พัน
มันเตรียมสิได้ครับ มันเสมอสิ
โอ้ย
เตรียมมันก็เฮ็ดบ่ได้ บ่เสมอ เฮาเฮ็ดบ่ทันสินะ สมมันยากทางอื่น อย่างอื่นเฮ็ดบ่ทัน ใส่ฉีดยาบ่ได้ บ้งก็สิลงแน่
4 ขีดนี่ได้อยู่ 7-8 พัน
ครับ
เข้าท่าอยู่เด้ล่ะ พี่น้องเอ้ย ต้นมัน
มันของน้าน้อยนำเนี่ย
บ่
ของเพิ่นนำซื่อๆ เนี่ย มันหลายๆ เนี่ย ของเพิ่นมีสี่คลอง มันไม่เอามันปลูกนำ
ต้นมันก็บ่ได้ถิ่มเด้อพี่น้อง ซุมื้อนี่ต้นท่อนมันน่ะ ให้สับให้งัวกินเสยล่ะซุมื้อนี่ มีการซื้อขายกันพร้อมหมดเด้อ เห็นเขาเจ้าไปซื้อมาแต่หั่นน่ะ
บ่ได้ขายแล้วมื้อนี้
เออ ให้เจ้าของงัวเจ้าของเต้
ครับผม
เออ มันปัญหานะ มันอันบ้งลงนี่แหล้ว พญาไทไอ้บ้านนี่ เอายาหยังมาใส่บ้านนี่
ยาก็มียาเฉพาะมันล่ะ
ฮะ บักโพดดอนซุมื้อบ่ได้ผลเด้
บ่ได้ผล
ฮะ
ต้องมียาส่วน
ฉีดนี่บ่แล้วเลย หนอนนี่เสยสั่นหัวงอกเสยว่ะ
ซุมในคลิป ซุมในโทรศัพท์แหม เขาเจ้าสั่ง
เออ
สั่งหมู่นั่น ตายดีอยู่นี่เหรอ
บ่
ตายดี
โอ้ ขยันคักพี่น้องเอ้ย เอาบักจกมาขุด ถมกบร่องเอา ยายเดือนไปไสคือบ่มาซอย เลี้ยงหลานบ่
ผู้เดียวเนาะ
<laughs> ยามเอาเงินเอาผู้เดียวบ่ล่ะ
เอาผู้เดียว
เอาผู้เดียวกัน
ผู้เดียว
เออ
บ่แม่นผู้นี้เอา
เออ
ผู้บ้านเอา
เออ ผู้อยู่บ้านเอา โอ้ พุ่นน่ะ ผู้ซอยมาแล้วพุ่น ประธาน อสม. จะมาถมร่องข้าวโพดซอยแล้ว
มาซ่อมคือกันนั่นก็ได้
เออ
ครับเนี่ย
ว้าย แต่ละปี แต่ละปีนี่ ได้ปีละห้าชุดติ
ครับ หลายกว่านี้พู้นแหล้ว
ห้าชุดหกชุดเลยแม่นบ่
นั่นสิลงก่อน ฮอดเดือน 5 เดือน 6
โอ้ เตรียมลงอีกแล้ว
เออ ครับ
ใส่สงกรานต์บ่บัดนี้
สามชุดครับ
เออ ใส่สงกรานต์
ช่วงเดือน 4 นะ เฮาลงบ่ได้ดิ
ว่า
มันหลาย
โอ้ ข้าวโพด
เฮาเฮ็ดตัว
ข้าวโพดออกชนกัน
ครับ
ต้องเบิ่ง
ขายยาก
ต้องเบิ่งตลาดก่อนแม่นบ่
ครับ
ช่วงระยะเวลา
เฮ็ดมาทำให้เฮารู้จัก
<laughs> เออ ผู้เชี่ยวชาญทางการปลูกข้าวโพดพี่น้องเอ้ย เพิ่น รายรับเพิ่นแต่ละปีบ่ธรรมดา ตกปีละ คำนวณได้ว่าไผไทยแต่ละปีนี่รับจักหมื่น
6-7 หมื่นได้อยู่
โอ้ ต้องปลูกข้าวโพดอ่ะ
ครับ
ขนาดอยู่บ้านเฮาเด้นี่เนาะ
เฮ็ดย่อมๆ
เฮ็ดย่อมๆ ทั้งเลี้ยงงัว
เป็นแสนพู้นแหล้ว
ทั้งเลี้ยงงัวแม่นบ่
ครับ คนที่ดีเพิ่นได้เป็นแสน
เพิ่นเคยได้นำข้าวโพดพี่น้อง มันเฮ็ดแต่ข้าวโพด คือว่าก็มีอ้อยพร้อม อ้อยก็มีตัวพุ่นไหม
ครับ มี
ตัดอ้อยไปขายพร้อม
ตัดอ้อยขายเบิดแล้ว ขายเบิด เมื่อก่อนนี่ไฟไหม้ บ่ได้ขาย
โอ้ เอา ไฟไหม้แต่หึง จูดพร้อมบ่
จูดแต่พูน พ่อใหญ่แหล่มันตัดอ้อยพันธุ์พุ่นน่ะ
<laughs>
เขาท่านปวดเหี่ยมันแห้ง
ว้าย ก็จูดตรงหัวปีแต่สนอก
เราไปจูดแตน
โอ้ จูดแตน
ครับ
เออ
พ่อใหญ่แหล่มันยังเฮ็ดอ้อยไฟไหม้นั่นเนาะ จูดแตนเอาซั่น
เออ นี่
ฮอดบ่ได้ตัวบัดนี้อยู่ผู้เดียวเนาะ
ตาย ก็เลยพันตัดขายอยู่
พันตัดพันตอนนั้นตัดพันปลูกขึ้น
บ่นี่ตัดไปขายได้บ่นี่
บ่หลีแห้งเนาะ
โอ้ มันแห้งติ
ครับ ก็เลยถิ่ม
ถิ่มเลย เอา คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง พามาชมสวนข้าวโพดมื้อนี้ ก็เบิ่งคอกงัวประธาน อสม. ว่าเพิ่นสิเปิดราคาขายงัวซะดอก บ่เบิ่ง ไผไทยบ่อยากขายงัวบ่ คือมันขยันอยู่
มันพอดี มันบ่มีแนวกินข้าวโพด
บ่มีนะ <laughs> บ่มีกินข้าวโพด
ขายก็ได้
เออ ยังจักตัวงัวอยู่หั่น
18 ตัว
โอ้ ขยันคัก เลี้ยงงัวนี่จักว่าจักปีแล้ว เป็น 10 ปี 20 ปีแล้ว
20 กว่าปีแล้ว
ว่าน่ะ บ่ขายจักเทื่องัวก็ได้
ขาย
เลี้ยงอยู่พอปานนี้ บ่ขายยกคอกแหม
บ่ยกก็จ่งไว้
เออ
น้ำหัวโพด
เออ แล้วบ่ขายเทื่อเรื่องงัว แม่นแล้งบ่ถืก แม่นถืกบ่แพงแล้วก็เอาไว้อยู่จั่งซี้ โอ้ คันเฮ็ดถืกหลักถืกช่องทางมันก็บ่อึดใจดอกพี่น้องเอ้ย เงินคำกำแก้ว นี่นำบ้านนำเมืองเฮาก็ได้ พ่อใหญ่ไทยเนี่ยลาวก็เป็นคนขยัน ขยันคักเติบอยู่ ลาวเคยได้นำข้าวโพด ลาวก็ปลูกแต่ข้าวโพด ทั้งอ้อยนำล่ะวะ
อ้อย ทั้งเลี้ยงงัว
เออ ทั้งเลี้ยงงัว
ขาดบ่ได้ ขาดบ่ได้เลย
งัวนี่ขาดบ่ได้ ลาวว่าเนี่ย ขายก็ขายยกบ่ได้ เลี้ยงอยู่จั่งซี้ เป็น 20 ปี แต่ลาวเลี้ยงมานี่งัวก็ได้ ลาวบ่เลี้ยงงัวใหญ่เด้ งัวไทยพื้นเมือง งัวไทยกระโดนเฮานี่งัวลาว
ครับ ไทยน้อย
เออ ไทยน้อย ไทยขี้แก่นเฮานี่
นี่ได้ห้าแล้ว เหลืออยู่สอง
ว่า จักโตยังอยู่หั่น
18
18 ได้ลูกมาห้าแล้วบ่ปีนี้
ครับ
โอ้
สอง
ยังอยู่สองสิออกอีก
ครับ
โอ้
ไปไว้ละตัวหนึ่ง ผมไข่แล้ว พักมือแล้ว
เอา คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังแรงใจให้ลุงอ้วนบ้านนาแหละก็คนทำงานนี่แหละคือพ่อใหญ่ไทยนี่แหละ สู้ต่อไปเฮา
ครับ
เออ แล้วว่าแต่ร่างกายแข็งแรง มีเงินแสนเงินล้านก็บ่มีความหมายเด้ คันร่างกายบ่แข็งแรง
ครับ
เป็นกำลังแรงใจคนทำงาน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศพี่น้อง ให้อยู่ดีมีแฮงทุกทุกคนครับผม สวัสดีครับ พ่อใหญ่ไทย สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้าว อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเด้อพี่น้องเอ้ย